ด้วยคำว่าเหลื่อมล้ำท่านประธานเองก็อาจจะรู้สึกธรรมดาเคยชินใช่ไหมคะเพราะเราเองค่ะพูดเรื่องนี้กันมาเป็น10 ปีค่ะแต่จำเป็นต้องพูดค่ะพูดแล้วก็ต้องพูดอีกเพราะปัญหาความเหลื่อมล้ำคือต้นตอปัญหาความยากจนและความตกต่ำของคุณภาพชีวิตประชาชน เราที่นั่งกันอยู่ตรงนี้ทุกคนทราบกันดีค่ะว่าโอกาสของคนในเมืองใหญ่กับโอกาสของคนในชนบทมีไม่เท่ากัน เพราะที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตรัฐบาลมักทุ่มทรัพยากรและงบประมาณให้หัวเมืองใหญ่ก่อนซึ่ง ผลกระทบก็คือเป็นการเพิ่มช่องว่างระหว่างชนชั้นค่ะและข้อมูลที่น่าสนใจของ World Bank ปี 2567 นะคะเขาบอกเอาไว้ว่าประมาณ 70% ในการใช้จ่ายของรัฐบาลค่ะถูกใช้ในกรุงเทพแม้กรุงเทพจะมีสัดส่วนเพียง1 ใน 3 รายได้ที่เกิดขึ้นในประเทศหรือ GDP การใช้จ่ายแบบนี้มันทำให้เกิดช่องว่างการพัฒนาของหัวเมืองและชนบทกว้างขึ้นเรื่อยๆ และ World Bank ยังบอกอีกนะคะว่าจากผลดัชนีวิเคราะห์ศักยภาพการพัฒนาเกิน 50% ของจังหวัดในประเทศไทยพัฒนาต่ำกว่าศักยภาพโดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนและเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนค่ะนั่นหมายความว่ายังไงก็หมายความว่าจริงๆแล้วพื้นที่ในต่างจังหวัดส่วนมากมีศักยภาพที่จะสร้างเม็ดเงินและเติบโตได้ดีค่ะแต่รัฐไม่สนับสนุนจึงไม่แปลกนะคะวันนี้ว่าทำไมคนในต่างจังหวัดเขาถึงทิ้งบ้านทิ้งครอบครัวเข้ามาทำงานในเมืองใหญ่เพราะบ้านเกิดมันไม่มีโอกาสไงคะ และดูเหมือนรัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็จะเข้าใจปัญหานี้เป็นอย่างดีเพราะท่านเองได้แถลงไว้ที่สภาแห่งนี้ล่ะค่ะในวันแถลงนโยบายว่าจะทำให้ประเทศไทยทุกตารางนิ้วเป็นโอกาสของคนทุกคนซึ่งก็ถือว่าเป็นความมุ่งมั่นของท่านนายกนะคะที่จะแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำให้กับพี่น้องประชาชนแต่สุดท้ายค่ะก็แค่คำพูดและไม่มีแววว่าจะเกิดขึ้นได้จริงเลยทำไมดิฉันถึงพูดแบบนี้เพราะหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดคือการปล่อยให้งบประมาณจังหวัดและกลุ่มจังหวัดถูกจัดสรรแบบเดิมค่ะไร้ประสิทธิภาพในการยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตงบประมาณจังหวัดและกลุ่มจังหวัดมีโครงสร้างการใช้จ่ายที่เอาง่ายเข้าว่าค่ะไม่ว่าท่านจะตั้งโครงการมาชื่อสวยหรูหลากหลายขนาดไหนสุดท้ายก็จบที่การสร้างถนนทำสะพานติดไฟฟ้าส่องสว่างอีกส่วนหนึ่งก็เอาไปจ่ายกับเขื่อนป้องกันตลิ่งที่เหลือก็เอาไปก่อสร้างกระจุกกระจิกและจัดอบรมสัมมนาค่ะรวมถึงเอาไว้ส่วนหนึ่งเป็น Pocket Money ที่เรียกว่างบบริหารจัดการปีหนึ่งราวๆ700กว่าล้านบาทค่ะให้ติดกระเป๋าผู้ว่าเอาไว้จัดสรรเมื่อกรณีจำเป็น และเมื่อนโยบายงบประมาณก้อนนี้นะคะเขียนเอาไว้ชัดเจนว่าต้องการให้ความสำคัญกับการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันและลดความเหลื่อมล้ำในสังคมอันก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนอย่างแท้จริงเขียนไว้ชัดค่ะแต่ดูเหมือนนโยบายและเกณฑ์ข้อนี้จะถูกละเลยไปไกลค่ะในยามที่ประชาชนในชนบทเขาต้องเจอปัญหาเรื้อรังอย่างความยากจนการเข้าถึงการศึกษาการเข้าถึงระบบสาธารณสุขการที่รัฐบาลจัดสรรงบประมาณหลักหมื่นล้านบาทไปกับโครงการก่อสร้างมันนับเป็นการกระทำที่ละเลยปัญหาพี่น้องประชาชนค่ะและการบริหารงบประมาณอย่างไร้ประสิทธิภาพยิ่งถ้าเราคำนึงว่างบที่เอาไปใช้ในโครงการก่อสร้างนั้นมันมีความซ้ำซ้อนกับงบประมาณของกรมโยธาที่จัดสรรลงจังหวัดอยู่แล้วนะคะดิฉันสรุปแบบนี้ค่ะว่างบประมาณจังหวัดและกลุ่มจังหวัดถูกนำไปใช้ในลักษณะที่ซ้ำซ้อนล้มเหลวไม่ตอบโจทย์ไม่เกิดประโยชน์ไม่คุ้มค่าภาษีประชาชนค่ะและเพื่อตอกย้ำบทเรียนนะคะดิฉันจะพาไปดูความล้มเหลวในอดีตของการใช้งบประมาณจังหวัดและกลุ่มจังหวัดค่ะมีโครงการทิ้งร้างสร้างไม่เสร็จหรือแม้แต่สร้างเสร็จก็ส่งมอบไม่ได้ไร้หน่วยงานรับผิดชอบค่ะโครงการแรกเริ่มต้นที่โครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวลำน้ำทวนฝ่ายซ้ายจังหวัดยโสธร สร้างเมื่อปี 2559 ค่ะใช้งบประมาณของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 2 เป็นเงิน 24 ล้านบาทสุดท้ายส่งมอบให้เทศบาลไม่ได้ค่ะเพราะติดขัดระเบียบของกรมที่ดิน 2 อาคารแสดงศิลปวัฒนธรรมโครงการศูนย์แสดงศิลปวัฒนธรรมจังหวัดตรังสร้างเมื่อปี 59 ค่ะใช้งบประมาณจังหวัดภาคใต้อันดามันด้วยวงเงินเริ่มต้น 39 ล้านบาทปัจจุบันทิ้งร้างไม่ได้สร้างต่อค่ะ3ค่ะโครงการอาคารหลังอเนกประสงค์ในเขตพื้นที่ห้ามล่าสัตว์ป่าแหลมตะลุมพุกจังหวัดนครศรีธรรมราชสร้างเมื่อปี 59 เหมือนกันค่ะใช้งบประมาณของกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและสุดท้ายโครงการก่อสร้างอาคารศูนย์โอท็อปที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะจำนวน 35 ล้านบาทปัจจุบันทิ้งร้างนะคะและได้รับเรื่องร้องเรียนมาว่าเป็นที่ซ่องสุมในการเสพยาเสพติดด้วยซ้ำค่ะนี่แค่ส่วนเล็กน้อยนะคะของซากความล้มเหลวในการใช้งบประมาณของจังหวัดและกลุ่มจังหวัดในการก่อสร้างที่มันไม่ตอบโจทย์กับพื้นที่ดิฉันเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่รับชมอยู่ตอนนี้เลยท่านสำรวจจังหวัดของท่านได้เลยโครงการทิ้งร้างก่อสร้างการก่อสร้างที่ไม่ตอบโจทย์แบบนี้มีทุกจังหวัดจริงๆค่ะการเดินหน้าสร้าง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 แต่ละปีมันไม่มีการประเมินความคุ้มค่าอะไรเลยงบประมาณ10 ล้านโครงการนั้นแทบไม่ได้ใช้บางแห่งนะคะถ่ายโอนไม่ได้ด้วยซ้ำผิดระเบียบการใช้ที่ดินค่ะนี่ถือเป็นความผิดพลาดของคนที่มีอำนาจใช้งบประมาณและที่ฉันไม่เคยเห็นว่าใครต้องรับผิดชอบ สาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการใช้งบประมาณแบบนี้ ก็เพราะงบประมาณจังหวัดและกลุ่มจังหวัดค่ะคนที่มีอำนาจใช้คือผู้ว่าราชการจังหวัดที่แต่งตั้งโดยกระทรวงมหาดไทยไม่ได้ยึดโยงกับพี่น้องประชาชนไม่ได้มาจากประชาชนไม่เข้าใจพื้นที่ค่ะ มาแป๊บๆก็ไปมาปี2ปีเซ็นโครงการเสร็จก็ไปค่ะและไม่ใช่เท่านี้นะคะการออกแบบงบประมาณว่าจังหวัดไหนควรได้เท่าไหร่ก็เป็นวิธีการที่ตอกย้ำความเหลื่อมล้ำพี่น้องประชาชนค่ะเพราะท่านใช้เกณฑ์ว่าจังหวัดใหญ่และรวยจะได้รับงบประมาณเยอะกว่าจริงอยู่ค่ะหลักเกณฑ์การจัดสรรงบประมาณจังหวัดและกลุ่มจังหวัดมีการกำหนดเรื่องสัดส่วนคนจนแต่กำหนดเอาไว้แค่ 10% ค่ะรายได้ครัวเรือน 25% รวมทั้ง2เกณฑ์นี้เป็น 35% ทั้งหมดนี้ดิฉันเห็นว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำเชิงพื้นที่น้อยเกินไปค่ะ ยกตัวอย่างนะคะกราฟนี้ค่ะอย่างเช่นจังหวัดชลบุรีค่ะมีรายได้ครัวเรือนเฉลี่ย 36,000 บาทต่อเดือนสูงกว่าค่าเฉลี่ยประเทศไทยอยู่ที่ 29,000 บาทต่อเดือนแต่ก็ยังได้รับการจัดสรรงบประมาณสูงเป็นอันดับ2ค่ะ424ล้านบาทเมื่อเทียบกับทุกจังหวัดแล้วในขณะที่จังหวัดพังงาค่ะมีรายได้ครัวเรือนเฉลี่ย 22,000 บาทต่อเดือนถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยประเทศไทยและได้รับงบประมาณจัดสรรเพียง186ล้านบาทค่ะอยู่อันดับท้ายๆของประเทศถ้ายังจัดสรรงบประมาณลงพื้นที่กันแบบนี้เมื่อไหร่ล่ะคะความเหลื่อมล้ำจะหายไปจังหวัดที่รวยเขาก็ยิ่งรวยขึ้นไปจังหวัดที่จนที่รอคอยการพัฒนาก็ยิ่งทิ้งพวกเขาไว้ข้างหลังการพัฒนามันต้องจับมือโตไปด้วยกันค่ะอย่าทิ้งใครไว้ข้างหลังแบบนี้แน่นอนว่ารัฐบาลปัจจุบันรับรู้ปัญหานี้เป็นอย่างดีค่ะและหากมีเจตนาในการพัฒนาท้องถิ่นจริงอย่างที่ท่านนายกได้กล่าวเอาไว้ดิฉันคิดว่าเริ่มต้นด้วยการจัดการงบประมาณก้อนนี้ก่อนเลยค่ะ ไม่อย่างนั้นจะยิ่งซ้ำร้ายไปกว่านี้เพราะงบประมาณจังหวัดและกลุ่มจังหวัดมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีในปีงบประมาณ69ค่ะงบประมาณจังหวัดและกลุ่มจังหวัดได้รับจัดสรรไปถึง 26,525 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ68ถึง 10% นะคะ ทำให้งบประมาณจังหวัดและกลุ่มจังหวัดค่ะเป็นก้อนที่ได้รับจัดสรรเป็นอันดับ2ของหน่วยรับงบประมาณทั้งหมด งบประมาณก้อนนี้สำคัญค่ะถ้าไม่สำคัญก็คงจะไม่ได้รับการจัดสรรเพิ่มแต่จะสำคัญยังไงสำคัญกับใครดิฉันวิเคราะห์มาให้แล้วค่ะ 26,000 ล้านบาทท่านเห็นอะไรไหมคะส่วนใหญ่เกินครึ่งหนึ่งใช้ไปกับการสร้างถนนค่ะการก่อสร้างมันสะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลล้มเหลวในการกระจายอำนาจและการพัฒนาท้องถิ่นตั้งแต่เริ่ม และในปีงบประมาณ 69 นะคะกลุ่มจังหวัดที่ได้รับงบประมาณเพิ่มสูงที่สุดคือกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง 2 ค่ะได้รับไป395ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว118ล้านบาทก็ราวๆ 43% ค่ะแล้วท่านประธานเห็นอะไรไหมคะ 95% ค่ะของเงินจำนวน395ล้านบาทถูกใช้ไปกับการสร้างค่ะไม่ใช่การสร้างคนไม่ใช่การสร้างงานนะคะเป็นการก่อสร้างนี่แหละค่ะและอีก 5% ค่ะที่ท่านเหลือไว้เนี่ยท่านนำไปอบรมสัมมนาและซื้อคุรุภัณฑ์เล็กๆน้อยๆ ภาพต่อไปค่ะ ภาพนี้เป็นภาพดัชนีความก้าวหน้าของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่าง2นะคะและภาพใยแมงมุมที่เห็นอยู่นี้ฝั่งซ้าย9นาฬิกาค่ะคือดัชนีการเติบโตแต่ละด้านค่ะท่านเห็นอะไรไหมคะล้ำหน้ากว่าใครเพื่อนค่ะระบบขนส่งและถนนดูที่เส้นสีเทาจางๆนะคะมันจะบ่งบอกถึงความก้าวหน้าแต่ละปีแน่นอนค่ะถนนและระบบขนส่งก็ยังก้าวหน้าต่อเนื่องรวดเร็วทุกปีค่ะส่วนด้านอื่นๆพัฒนากว่าช้ามากและที่ย่ำแย่ที่สุดคือการศึกษาค่ะไม่แปลกเลยนะคะเพราะว่างบประมาณจำนวน 95% ท่านทุ่มไปกับการสร้างถนนไม่ได้สนใจการศึกษาทุกวันนี้นักเรียนมีถนนเยอะมากนะคะ แต่ไม่มีอนาคตมีถนนแต่ไม่มีเส้นทางที่จะทำให้เขาได้เติบโตอะไรเลยแน่นอนค่ะไม่ใช่กลุ่มจังหวัดนี้กลุ่มจังหวัดเดียวทุกกลุ่มจังหวัดก็เป็นแบบนี้เป็นการพัฒนาที่ไม่สมดุลค่ะคือปีปีหนึ่งเราทุ่มเงินมหาศาลไปกับการสร้างถนนสร้างอาคารสร้างสะพานมากกว่าการสร้างคนสิ่งนี้มันทำให้ประชาชนในท้องถิ่นถูกทอดทิ้งให้เผชิญกับปัญหาความยากจนปัญหาการเข้าถึงสาธารณสุขปัญหาการศึกษาไม่จบไม่สิ้นค่ะ ดิฉันยกตัวอย่างจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะเป็นจังหวัดที่ติดอันดับความจนเรื้อรังอันดับที่1และยังเป็นจังหวัดที่มีนักเรียนยากจนและยากจนพิเศษติดต่อกันถึง7ปีค่ะดิฉันพยายามจะค้นหานะคะว่ามันมีโครงการการจัดสรรงบประมาณเพื่อแก้ความจนอะไรให้กับพี่น้องแม่ฮ่องสอนบ้างก็ไปพบโครงการหนึ่งค่ะชื่อว่าโครงการพัฒนาอุตสาหกรรมการค้าการลงทุนอ่านชื่อโครงการแล้วก็ดูจะใกล้เคียงกับการแก้ปัญหาความจนมากที่สุดแล้วนะคะโครงการนี้ใช้งบประมาณ 2,300,000 บาทค่ะวัตถุประสงค์เขียนเอาไว้ว่าเพื่อให้ผู้ประกอบการมีรายได้เพิ่มขึ้นแต่พอไปดูไส้ในค่ะพบว่าท่านเอาไปจัดอบรมสัมมนาค่ะ ไอ้ที่ปล่อยให้คนจนเรื้อรังมา7ปีว่าแย่แล้วนะคะตั้งโครงการมาแค่โครงการเดียวก็แย่อีกแต่พอไปดูไส้ในแล้วท่านเอาไปอบรมสัมมนาแย่ซ้ำแย่ซ้อนค่ะนี่ท่านตั้งใจจะให้ชาวแม่ฮ่องสอนเขาจนติดต่อกันต่อไปอีกกี่ปีถึงสาแก่ใจท่าน ท่านถามประชาชนในพื้นที่ดูก็ได้ค่ะว่าเงิน2,300,000เนี่ยเอาไปทำให้ผู้ประกอบการมีรายได้เพิ่มขึ้นมันจะทำได้สักแค่ไหนเชียวและวิธีการคือท่านเอาไปจัดอบรมสัมมนาท่านคิดว่าประชาชนเขาจะอุทานว่าอะไรคะ ในทางกลับกันการก่อสร้างถนนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนใช้งบประมาณถึง228ล้านบาทจากทั้งหมดที่ท่านได้ไป300ล้านดิฉันต้องขออภัยท่านประธานจริงๆที่ยิ่งพูดและยิ่งมีอารมณ์ดิฉันในฐานะคนที่เกิดและเติบโตในพื้นที่ห่างไกลค่ะได้ยินเรื่องความเหลื่อมล้ำมาตั้งแต่เกิดวันนี้เติบโตมาได้เห็นโครงสร้างงบประมาณได้อยู่ใกล้ศูนย์กลางอำนาจมันทำให้เห็นค่ะว่าผู้มีอำนาจจริงๆแล้วไม่ได้มีใครจริงใจและจริงจังกับการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำเลยนะคะเรามีประชาชนในพื้นที่ห่างไกลที่เขารอคอยการพัฒนาเรามีเด็ก ที่อยู่สุดขอบประเทศไทยที่เขาเฝ้ารอโอกาสดิฉันไม่เถียงว่าการสร้างถนนมันมีประโยชน์แต่ไม่เข้าใจค่ะว่าเมื่อเปรียบเทียบกับการช่วยประชาชนให้หายจนขนาดที่ว่าเอางบ 76% ไปทุ่มกับการสร้างถนนเนี่ยมันมีประโยชน์กว่าขนาดนั้นได้ยังไง ปัญหาต่อมาค่ะเราคงไม่สามารถแยกปัญหาความจนออกจากปัญหาการศึกษาได้ในเมื่อไม่มีเงินจะเอาเงินที่ไหนไปโรงเรียนคะ จะเอาปัญญาไหนไปซื้อชุดนักเรียนคะเพราะมันไม่มีเงินจะไปเรียนได้ยังไงจากข้อมูลกองทุนเสมอภาคทางการศึกษาระบุว่า3จังหวัดแรกที่มีนักเรียนยากจนเป็นพิเศษแน่นอนค่ะจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่เราพูดไปอันดับที่2คือนราธิวาสและอันดับ3คือนครพนมท่านจำชื่อจังหวัดนี้ให้ดีๆนะคะน่าสนใจมากท่านประธานในปีงบประมาณ69ค่ะจังหวัดที่ได้รับงบประมาณเพิ่มมากที่สุดเป็นอันดับ2คือจังหวัดนครพนม ได้รับงบประมาณไป295ล้านบาทเพิ่มขึ้น40ล้านบาทหรือประมาณ 18% ค่ะแต่ตลกร้ายค่ะแทนที่ประชาชนนครพนมจะได้รับประโยชน์จากการใช้งบประมาณก้อนนี้ในการแก้ปัญหาที่เขาประสบอยู่ที่รุนแรงที่สุดแต่ปรากฏว่างบประมาณมันถูกใช้ไปกับการลงทุนก่อสร้างและซ่อมแซมค่ะเป็นเงินกว่า214ล้านบาทหรือประมาณ 80% ค่ะ น่าเจ็บใจแทนพี่น้องชาวนครพนมนะคะดิฉันไปอ่านแผนพัฒนาจังหวัดและพันธกิจของจังหวัดนครพนมก็เขียนไว้ชัดเจนค่ะว่าต้องการส่งเสริมให้นักเรียนเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาและสถานศึกษาคุณภาพสูง นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่าท่านรู้ปัญหาแต่พอไปดูไส้ในไล่ไปทีละโครงการค่ะไม่มีโครงการไหนเลยที่เข้าใกล้การส่งเสริมให้เด็กเข้าถึงการศึกษาเท่ากับว่านี่ท่านรู้แต่ท่านไม่ทำท่านรู้แต่ท่านละเลยปัญหาของประชาชนสุดท้ายรายละเอียดการใช้งบประมาณก็ใช้แบบเดิมค่ะมักง่ายไม่สร้างก็ซ่อมถึงตอนนี้ดิฉันคิดว่า สิ่งที่ต้องสร้างด่วนๆเลยคือจิตสำนึกจิตสำนึกที่มีต่อประชาชนค่ะต่อมาค่ะจังหวัดที่นักเรียนยากจนเป็นอันดับที่3คือนราธิวาสได้รับงบประมาณสูงสุด เป็นอันดับ3จากทั้งประเทศได้รับงบประมาณไป285ล้านบาทเพิ่มขึ้น 43% ค่ะจากปี68หรือประมาณ 17% แต่ก็เหมือนนครพนมเดะค่ะงบประมาณของนราธิวาส231ล้านบาทหรือ 80% ใช้ไปกับการลงทุนก่อสร้างและซ่อมแซมท่านเห็นไหมคะแม้จะได้รับงบประมาณเพิ่มแต่คุณภาพมันไม่ได้เพิ่มตามยิ่งเพิ่มท่านก็ยิ่งตัดถนนยิ่งเพิ่มท่านก็ยิ่งทำสะพานท่านจะสร้างสะพานข้ามไปไหนนักหนาดิฉันไม่รู้ที่รู้นี่กำลังข้ามหัวประชาชน เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าจังหวัดชายแดนใต้เป็นพื้นที่ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาที่รุนแรงที่สุดท่านประธานเชื่อไหมคะงบประมาณรวมกันของทั้งจังหวัดและกลุ่มจังหวัดชายแดนใต้จำนวน 1,205 ล้านบาทใช้จ่ายไปกับการก่อสร้างและฝึกอบรมเป็นไปได้ยังไงคะไม่มีโครงการเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตไม่มีโครงการเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาให้กับประชาชนในพื้นที่ชายแดนใต้เลยแม้แต่โครงการเดียวเงิน 1,205 ล้านบาทท่านไม่เจียดมาเลยนะคะใจดำค่ะ ต่อมาอีกความเหลื่อมล้ำของคนไทยคือการเข้าถึงบริการทางการแพทย์เราคาดหวังว่างบประมาณจังหวัดและกลุ่มจังหวัดจะสามารถช่วยเรื่องนี้ได้บ้างนะคะอย่างน้อยๆก็จัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับจังหวัดห่างไกลที่ขาดแคลนก็ยังดีค่ะแต่ที่ไหนได้พอมาดูจังหวัดอย่างบึงกาฬหนองบัวลำพูอำนาจเจริญ3จังหวัดนี้ขาดแคลนหมอมากที่สุดในประเทศไทยนะคะกลับกลายเป็นไม่มีโครงการเพื่อสนับสนุนการเข้าถึงสาธารณสุขเลยค่ะทั้ง3จังหวัดนี้กลับใช้งบประมาณ 80% ไปกับการทำถนนสร้างสะพานไม่มีกระทั่งโครงการซื้อคุรุภัณฑ์ทางการแพทย์เล็กๆน้อยๆเลยค่ะ ท่านประธานเชื่อไหมคะเอกสารงบประมาณของจังหวัดและกลุ่มจังหวัดเนี่ย2เล่มมีจำนวน 1,508 หน้าดิฉันเปิดแล้วทุกหน้าค่ะพบโครงการเกี่ยวกับการส่งเสริมศักยภาพทางการแพทย์1โครงการเท่านั้นเป็นโครงการของกลุ่มจังหวัดชายแดนใต้ค่ะเอาไปซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์นะคะลงให้จังหวัดยะลาบอกตรงๆดิฉันติดใจว่ามันจะมีแค่โครงการเดียวได้ยังไงก็เปิดใหม่อีกรอบค่ะ 1,508 หน้าก็ไปพบโครงการ จัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์และอาคารเพื่อบริการสาธารณสุขของกลุ่มจังหวัดอันดามันเพิ่มอีก3โครงการค่ะแต่ทราบไหมคะมันดันไปอยู่ในโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวค่ะก็ยังงงเหมือนกันว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงแต่ก็น่าดีใจแทนพี่น้องประชาชนคนไทยนะคะอย่างน้อยงบประมาณของจังหวัดและกลุ่มจังหวัดถูกใช้ให้ประชาชนเข้าถึงบริการทางการแพทย์มากขึ้นเป็นเงิน 94.6 ล้านบาทหรือประมาณ 0.36% ไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำค่ะดิฉันจะใช้คำว่าเจียดยังมากไปค่ะ แต่ท่านประธานคะการมีโครงการลักษณะนี้อยู่เนี่ยอย่างน้อยมันเป็นการยืนยันค่ะว่าการใช้จ่ายเพื่อสนับสนุนการเข้าถึงสาธารณสุขมันเป็นไปได้แต่ท่านไม่ทำหรือถ้าท่านอ้างว่าท่านตั้งโครงการตามนโยบายจัดสรรก็ดีเลยค่ะเพราะนโยบายก็บอกไว้ชัดว่าเป้าหมายการใช้งบประมาณต้องลดความเหลื่อมล้ำให้ประชาชนเห็นไหมคะว่านโยบายชัดเจนเพียงแต่ท่านไม่ทำค่ะไหนๆก็ไหนๆดิฉันอยากทราบเหลือเกินว่าการพัฒนาในภาคใต้บ้านดิฉันมันจะไปทิศทางไหนแน่นอนว่าพันธกิจหลักทั้งกลุ่มภาคใต้อ่าวไทยและอันดามันต้องชูเรื่องท่องเที่ยวเป็นหลักอยู่แล้วค่ะและโครงการเพื่อพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวทั้งอ่าวไทยและอันดามันดิฉันไปรวมมาแล้วค่ะเป็นเงินจำนวน 1,278 ล้านบาทดิฉันอยากทราบค่ะว่าการพัฒนาการท่องเที่ยวที่ว่ามันจะเป็นในลักษณะไหนนะคะปรากฏว่าก็ไปดูไส้ในค่ะ 80% ท่านทำถนนอาคารสะพานแล้วก็ไฟ นี่เฉพาะโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนะคะท่านประธานดิฉัน ลองถามดูว่าประชาชนทั่วไปเวลาที่พูดถึงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเขาจะนึกถึงไหมคะว่าท่านจะเอาไปสร้างถนนทำสะพานไม่มีหรอกค่ะเราจะท่องเที่ยวกันแบบไหนเดี๋ยวนี้เขามีท่องเที่ยวสร้างสรรค์ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ท่องเที่ยวยั่งยืนแบบนี้เราจะเที่ยวกันแบบไหนคะเดินดูไฟนับตอม่อสะพานแบบนั้นเหรอคะแน่นอนว่าแสงสว่างมันย่อมดีกว่าที่มืดอยู่แล้วแต่ท่านจะแค่ติดไฟทำสะพานแล้วเมื่อไหร่ล่ะคะเม็ดเงินจากการท่องเที่ยวมันจะไปสู่ประชาชนได้จริงๆ แล้วโครงการที่ระบุตรงๆนะคะว่าจะสร้างถนนทำสะพาน ที่ระบุมาตรงๆเป็นเงินจำนวน 3,800 ล้านบาทค่ะรวมโครงการท่องเที่ยวเมื่อกี้ 1,200 รวมกัน 5,000 ล้านบาทค่ะดิฉันจะสรุปง่ายๆเลย ว่าภาคใต้ในปีงบประมาณ 2569 นี้จะมีงบในการก่อสร้างลงไปถึง 5,000 ล้านบาทโลกคู่ขนานค่ะข้อมูลบางอย่างรัฐบาลอาจจะหลงลืมไปภาคใต้คือภูมิภาคที่มีความยากจนที่สุดในประเทศไทยนะคะ งบประมาณที่ทุ่มลงไปในลักษณะนี้มันยิ่งตอกย้ำความเหลื่อมล้ำเข้าไปใหญ่ค่ะแล้วภาคใต้เป็นอะไรไม่รู้ทำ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 จริงๆกับถนนทำเอาตาย ท่านขุดเอาหมดแล้วทุกวันนี้ประชาชนไม่ต้องมีโอกาสอะไรแล้วค่ะ ท่านคิดการพัฒนาที่ประชาชนมีโอกาสได้รวยบ้างสิคะจัดงบแบบนี้มีแต่นายทุนผู้รับเหมาเท่านั้นนะคะที่ร่ำรวยประชาชนก็อยู่เหมือนเดิมแล้วก่อนที่จะจบค่ะ ที่พูดมาทั้งหมดก็ว่าหนักแล้วนะคะก็ยังมีของหวานเพิ่มเติมอีกค่ะเพราะงบประมาณที่ลงไปในจังหวัดกลุ่มจังหวัดยังมีงบกลางในแต่ละปีจำนวนไม่น้อยอีกด้วยงบกลางนี้เขาก็จะอนุมัติกันเวลาที่มีการประชุมครม.สัญจรค่ะเวลาครม.สัญจรไปตรงไหนพบโครงการพบปัญหาอะไรก็อนุมัติงบในพื้นที่ แล้วโครงการที่อนุมัติก็คล้ายๆกันค่ะสร้างนู่นสร้างนี่เหมือนกันเลยตัวอย่างปีงบประมาณ67นะคะรัฐบาลอนุมัติงบกลางให้จังหวัดและกลุ่มจังหวัดเป็นเงินจำนวน 1,393 ล้านบาทค่ะรัฐจ่ายเงินซ้ำซ้อนแต่แยกช่องทางกันจ่ายแบบนี้ทำไมคะมันเปลืองภาษีประชาชนค่ะ มันไร้ประสิทธิภาพ สภาพแบบนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความหวงกันทั้งอำนาจทางการเมืองและส่วนราชการมีทั้งงบของกระทรวงกรมต่างๆลงไปเกณฑ์การจัดสรรก็คล่อมกันไปหมดภารกิจซ้ำซ้อนขาดความพร้อมในการทำโครงการค่ะพูดกันอย่างตรงไปตรงมาที่สุดวันนี้การพัฒนาที่ท่านคิดเป็นแต่สร้างถนนสร้างอาคารสร้างสะพานสร้างแหล่งน้ำท่านสร้างทุกอย่างแล้วนะคะเหลือสร้างเดียวที่ท่านไม่ทำคือสร้างสรรค์ค่ะท่านไม่เคยสร้างสรรค์งบประมาณเพื่อคนที่เขารอคอยการพัฒนาอะไรเลยค่ะท่านต้องคำนึงลำดับความสำคัญของปัญหาที่กระทบความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนด้วยนะคะดังนั้นดิฉันเสนอให้จัดการงบประมาณก้อนนี้แบบนี้ค่ะเรื่องแรกท่านต้องใช้งบประมาณจังหวัดและกลุ่มจังหวัดอย่างสร้างสรรค์ตอบโจทย์ความต้องการของพื้นที่ให้มากกว่านี้ไม่ใช่แค่สร้างถนนเพียงอย่างเดียวแต่ท่านต้องสร้างสมดุลการพัฒนาการคมนาคมการพัฒนาการศึกษาการพัฒนาระบบสาธารณสุขการพัฒนาขนส่งสาธารณะการพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรทางการเกษตรเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ค่ะแต่ละท้องถิ่นอยากพัฒนาอย่างไรลงไปถามลงไปพูดคุยอยากคิดเอาเองค่ะอยากให้ท่านเปลี่ยนสูตรการจัดสรรงบประมาณใหม่ค่ะโดยคำนึงความสำคัญในการเร่งพัฒนาจังหวัดค่ะแทนที่จะจัดสรรกันเป็นเค้กอำนาจและกำหนดยุทธศาสตร์ระยะสั้นระยะยาวไปเลยค่ะว่าควรมีงบประมาณเท่าไหร่ลงไปพัฒนาจังหวัดนี้อย่างไรและจะให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในกระบวนการนี้ได้อย่างไร เรื่องต่อมาค่ะแม้ขณะนี้จะมีการแก้ระเบียบให้ท้องถิ่นสามารถของงบประมาณของจังหวัดกลุ่มจังหวัดได้แล้วนะคะแต่ดิฉันอยากเห็นเงินถูกบริหารโดยท้องถิ่นจริงๆไม่ใช่ว่าต้องมาขอผู้ว่าราชการจังหวัดอีกทีฉะนั้นค่ะถ้าจะเริ่มเข้าสู่การกระจายอำนาจดิฉันอยากเห็นการถ่ายโอนงบประมาณและอำนาจการตัดสินใจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะซึ่งเป็นองค์กรทางการเมืองที่มีความเชื่อมโยงกับประชาชนมากกว่าสามารถตรวจสอบโดยประชาชนได้อย่างใกล้ชิดมากกว่าตามหลักที่ว่ายิ่งมีอำนาจมากยิ่งต้องเชื่อมโยงกับประชาชนมากถ้ายิ่งหวงอำนาจถ้ายิ่งห่างอำนาจประชาชนก็ควรมีสิทธิ์ที่จะจำกัดอำนาจตัดสินใจเอาไว้ค่ะเหล่านี้ต่างหากคือความมุ่งมั่นที่จะทำให้ประเทศไทยทุกตารางนิ้ว เป็นโอกาสของคนทุกคนแต่การรักษาโครงสร้างแบบเดิมที่ท่านทำอยู่มันคือการเพิ่มอำนาจให้ผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะซึ่งเป็นตัวแทนรัฐส่วนกลางคือการวางรากอำนาจรากฐานอำนาจให้ผู้ว่า CEO ปิดกั้นการกระจายอำนาจแน่นอนค่ะเสียงของดิฉันพูดมาเนี่ยอาจจะไม่ได้มีพลังมากพอดังนั้นดิฉันเรียกร้องและฝากไปยังเพื่อนผู้แทนราษฎรนะคะที่ท่านต้องกลับไปในพื้นที่ของท่านไปมองหน้าประชาชนของท่านโดยเฉพาะเพื่อนสมาชิกฝั่งรัฐบาลวันนี้ดิฉันชำแหละให้เห็นแล้วว่างบก้อนนี้มันถูกใช้โดยไม่ได้ให้ความสำคัญกับประชาชนมาเป็นอันดับแรก ผู้ที่ต้องตกเป็นเหยื่อการใช้จ่ายแบบนี้ก็คือประชาชนหากว่าท่านเป็นผู้แทนประชาชนอย่างแท้จริงไม่ควรนิ่งเฉยค่ะแต่ควรหันกลับไปหารัฐบาลของท่านถามนายกรัฐมนตรีถามรัฐมนตรีของท่านว่าจะให้ประชาชนเผชิญความเหลื่อมล้ำแบบนี้ต่อไปจริงๆหรือแต่ถ้าท่านเพิกเฉยค่ะประชาชนก็จะได้รู้ว่าท่านมีส่วนร่วมในการปล่อยให้พวกเขาต้องรับภาระ ในการใช้จ่ายงบประมาณของรัฐบาลแบบนี้ เกียรติยศของท่านศักดิ์ศรีของท่านในฐานะผู้แทนราษฎรก็อาจจะเหลือน้อยลงพอๆกับความศรัทธาของประชาชนที่มีต่อรัฐบาลดังนั้นสุดท้ายแล้วจริงๆท่านประธานดิฉันไม่สามารถเห็นชอบงบประมาณที่ตอกย้ำความเหลื่อมล้ำการจัดสรรงบประมาณที่ทิ้งประชาชนไว้ข้างหลังแบบนี้ได้จริงๆขอบคุณค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ